สวัสดีครับ นะ มาเจอกับทางพี่สิงห์บอลเต็งนี่ฝากช่องทางหน่อยฮะหากพี่ๆท่านใดนะครับนะสนใจอยากจะดูบอลสดนะครับสามารถไปคลิกที่ลิงก์หน้าโปรไฟล์นะครับหรือแอดไลน์หน้าโปรไฟล์มาได้เลยนะครับผมฝากไว้ที่หน้าโปรไฟล์พี่ๆเรียบร้อยแล้วสำหรับวันนี้นะครับนะเมื่อคืนเอาเมื่อคืนก่อนนะครับไม่ต้องวันนี้เมื่อคืน บอลเต็ง4คู่นะครับ แพ้1ชนะ3อ่ะก็ยังกินเต็มนะก็ยังได้เต็มนะครับแต่บอลโครงการล่มเพราะว่าสเปอร์แพ้นะครับแมนยูครับชนะ 3-1 อาร์เซนอล 4-0 ลิเวอร์พูล 2-0 นะครับสเปอร์แพ้ 1-0 เสียดายเป็นอย่างสูงเป็นเสียดายเป็นอย่างมากเสียดายเสียดายเสียดายไปเสียดายเง่านะครับนะสเปอร์ อ่ะมาดูบอลวันนี้คืนนี้เตะประมาณตี 3โคปานะครับนะสำหรับทางด้านของเรอัลมาดริดเจอกับทางด้าน บาซ่านะครับค่ำคืนนี้ครับ มาดริดเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของบาซ่าในรอบรองชนะเลิศนัดแรกนะครับนะมาดู 5 นัดหลังสุดของทั้งคู่กันก่อนนะครับไล่มาตั้งแต่ 13 มกราคม 65 นะครับบาซ่านะครับเปิดบ้านต้อนรับเรอัลมาดริดก็แพ้เรอัลมาดริดไป3-2 นะครับ2-3 พูดผิดแล้วก็ 21 มีนาครับ 65 เรอัลมาดริดครับเปิดบ้านต้อนรับนะครับบาซ่าทีนี้บาซ่ามาถล่มเลย 4-0 นะครับในศึกลาลิกาสเปน 24 กรกฎาคม 65 ครับเรอัลมาดริดเปิดบ้านนะครับต้อนรับทางด้านของบาร์เซโลน่านะครับเป็นนัดกระชับมิตรเนาะก็เป็นทางด้านบาซ่าชนะไป1-0 แล้วก็วันที่ 16 ครับ 65 16 ตุลานะครับ 65เรอัลมาดริดเปิดบ้านต้อนรับนะครับบาซ่าในลาลิก้านะครับ ก็เป็นฝ่ายชนะไปนะครับเจ้าบ้านฝ่ายชนะไป3-1ล่าสุดเลยครับ 16 มกราคมที่ผ่านมานะครับเรอัลมาดริดเปิดบ้านต้อนรับบาซ่านะครับก็แพ้บาซ่าคาบ้านนะครับ 3-1 สำหรับวันนี้นะครับราชันชุดขาวเรอัลมาดริดนะครับเปิดบ้านต้อนรับทางด้านของบาซ่าอยู่ในบ้านของตัวเองมีฟอร์มการเล่นที่ดีผู้เล่นบาดเจ็บนะครับมีกองหลังแค่ตัวเดียวที่บาดเจ็บนะครับเนาะก็นอกนั้นสมบูรณ์ทั้งหมดทั้งสิ้นนะครับว่า เอาเป็นว่าผมฟันธงนะครับสำหรับค่ำคืนนี้ บาซ่าแพ้ค่ะบาซ่าแพ้แน่นอนนะครับเรอัลมาดริดนะครับน่าจะกำชัยได้ไม่ 3-1 ก็ 2-1 นะครับนะฝากพี่ๆไว้ด้วยก็แล้วกันนะครับสำหรับวันนี้นะครับ ราชันชุดขาวต้องมาราชันชุดขาวต้องมาสำหรับตัวนี้สวัสดีครับ